ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงที่ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นมีการเปลี่ยนแปลง เนื่องด้วยดวงดาวต่างๆนั้นในช่วงนี้ได้มีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งกัน ในแต่ละดวงนั้นจึงทำให้ชาวราศีเมถุนก็ได้รับความกระทบกระเทือน และอีกอย่างหนึ่งดวงชะตาของท่านก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถือว่าดวงดาวมีการโคจรโยกย้าย อาทิเช่นในช่วงของเดือนมกราคมจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีธนู จึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้จะส่งผลให้ท่านนั้นหาเงินหาทองได้ง่ายมากขึ้นในช่วงนี้ท่านจะมองเห็นช่องทางใหม่ๆในการหาเงินได้มากกว่าในช่วงก่อนนั้นไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ถือว่าการดำรงชีวิตของท่านนั้นก็จะราบรื่นไม่ติดไม่ขัดและจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะราบรื่นไปได้ด้วยดีช่วงนี้ถือว่าเป็นอีกระยะหนึ่งของท่าน ท่านอาจจะต้องออกนอก พื้นที่หรืออาจจะต้องออกไปพบปะสังคม เกี่ยวกับในเรื่องของการงานงานบางสิ่งบางอย่างนั้นท่าน ตัวของท่านเองนั้นต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองจึงทำให้ท่านนั้น ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเท่าไหร่นักในช่วงนี้ บางครั้งตัวของท่านก็รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า จะพักผ่อนหรือจะ หย่อนใจอะไรในช่วงนี้ก็ย่อมจะทำได้แต่ท่านก็ไม่กล้าเพราะว่าท่านมีงานทำอยู่เรื่อยท่านเป็นคนที่รับผิดชอบในเรื่องของการงานท่านจึงมีความมานะอดทนจึงทำให้ท่านนั้นในช่วงนี้เกิดการย่อท้อหรือว่ามีการท้อถอยเกิดขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไรในนิสัยของชาวราศีเมถุนท่านเป็นคนชอบลุยงานอยู่แล้วท่านก็มีความบักบั่นและมีความตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ในสิ่งที่ท่านทำนั้นจนมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ และเป็นผลดีในช่วงนี้ท่านจะทำงานอะไรก็มีความสำเร็จอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาชาวราศีเมถุนภายในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านลุยงานมาตลอดในด้านของการเงินการทองถือว่าท่านเป็นคนที่หาเงินหาทองคล่อง มีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านไม่ขาดสายบางท่านได้จับเงินหมื่นหรืออาจจะได้จับเงินแสนก็มีบางท่านดวงดีมากๆท่านอาจจะได้มาจากการทำธุรกิจต่างๆ ของท่านบางท่านนั้น ก็ได้กำไรกำไรที่ไปทำลงทุนกับคนอื่นหรือเข้าหุ้นเข้าส่วนกับคนอื่นนั้นก็จะมีกำไรกำไรเงินปันผลเข้ามาท่าน อีกช่องทางหนึ่งบางท่านนั้น ที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะขายดิบขายดีถึงจะมีคู่แข่งก็สู้ท่านไม่ได้ ชาวราศีเมถุนภายในช่วงของเดือนมกราคมถ้าหากว่าบางท่านนั้นชอบไปรับจ้างทั่วไป ก็จะมีงาน ให้ทำอยู่ตลอดในช่วงนี้รวมถึงในเรื่องของการเงินท่านก็จะมีเงินมีทองไม่ขาดมืออีกด้วยถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านบางท่านนั้นทำงานถึงกับต่างประเทศก็มีในช่วงนี้ท่านก็ได้เงินมากมาย บางท่านนั้นอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องดิ้นรนก็มีในเรื่องของดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าดีท่านจะมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้จะมีความเจริญรุ่งเรือง ในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนและให้กำลังใจท่านในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีน้ำใจดีท่านเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคม อีกต่างหากในช่วงนี้พูดถึงในเรื่องของอุปนิสัยใจคอของชาวราศีเมถุน ในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่าไม่เคยเอาริบไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครท่านเป็นคนที่เรียกว่าคบง่ายใช้คล่อง ทำงานก็ไม่เคยรังเกียจใครในด้านของโชคลาภของชาวราศีเมถุนท่านจะได้ลาภมาจากทางไกล คนที่มาจากทางไกลจะเป็นพลคนที่ยื่นให้ หรือจะมอบโชคให้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านรับไว้ ในด้านของความรักอีกเช่นเดียวกันช่วงนี้ความรักของท่านนั้นจะ ดูดี มีความสุขตลอดไป ให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีมือที่สามเข้ามาทำให้ท่านนั้นต้องวุ่นวายได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีแต่ท่านก็ไม่เคยหูเบา ทำอะไรท่านก็ทำด้วยใจจริงมีความพิถีพิถันรอบคอบชาวราศีเมถุนจึงทำให้ครอบครัวท่านนั้น มีความสุขได้ในเรื่องของการงานการเงินถือว่าในช่วงของปีใหม่คือในปีมกราคมนี้ ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็มีความสดใส บางคนขยายกิจการขยาย ในเรื่องของการงานไปอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการทำมาหากินนั้นถือว่าเป็นดวงของชาวราศีเมถุนแล้วในช่วงนี้ผิดกับในช่วงก่อนในช่วงก่อนท่านเคยลำบากลำบนถึงกับนอนกระดินกินกระทรายบางครั้งบางครั้งนั้นงานไม่มีทำก็มีบางครั้งทำไปแล้วก็ไม่ได้เงินเพราะฉะนั้นในช่วงก่อนนั้นถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นทำอะไรจะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ต่อจากนี้ไป พอเข้าสู่เดือนมกราคมท่านจะเห็นดี ดวงของท่านจะโดดเด่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จันท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็ไม่มีใครรังเกียจท่านจะทำเป็นที่เรียกว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของการงานอีกด้วยงานบางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำนั่นจะมีงานโดดเด่นและทำแล้วก็จะมีคนต้อนรับท่าน ท่านจะเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือในเรื่องของการทำมาหากินถือว่าท่านไปได้รอดชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนมกราคมติดต่อกับเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีทางนั้นการทำมาหากินจะมีความสุขจะมีความรุ่งโรจน์ ในช่วงของวันที่ห้าของเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั้นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุม อันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นมีการสับเปลี่ยนหรือว่ามีการแกว่ง หรืออาจจะเกิดการกระทบกระเทือนได้ในเรื่องของการทำงานการที่เรียกว่าท่านจะทำงานอะไรกับใครในช่วงนี้ท่านระวังไว้อาจจะมีการไม่พอใจกันขึ้นเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ในช่วงของดาวมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการโยกย้าย ในช่วงของวันที่ห้าของเดือนกุมภาพันธ์ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีเมถุนนั้นสิ่งที่ดีๆก็มีเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของวันที่ห้าที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุมนี้ถือว่าดวงชะตาชาวราศีเมถุนก็มีความสดใส เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานงานอะไรก็แล้วแต่ท่านทำแล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้การคบคนอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีเราคบเขานี่บางทีเราก็รู้แค่หน้าไม่รู้ใจเขาว่าเขาจะคิดอะไรกับเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันอย่าลืมหรืออย่าทำหล่นในช่วงนี้ถ้าหากว่าลืมหรือหล่นก็จะสูญเลย ในเรื่องของการเงินการทองนั้นมันไม่เข้าใครออกใคร การที่เราให้ใครเขายืมอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้จะไม่มีความ จะเวลาเวลาเราจะเอาก็ไม่ได้ เราจะไปขอก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภก็พอมีบ้างสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์โน้นอันนี้ถือว่าดวงชะตาท่านจะมาแรงถึง กับเรียกว่าหยุดฉุดไม่อยู่การเงินการทองนั้นจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน เรียกว่าหลายช่องทางการเงินการทองนั้นท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยท่านอยากได้ของแพงไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถป้ายแดงท่านก็สามารถซื้อได้ชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีนับตั้งแต่ในช่วงของเดือนมกราคมเป็นต้นไปสิ่งดีๆจะมีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นการฟังของเราของท่านนั้นก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟัง เมื่อฟังกันแล้วก็ขอให้ท่านกดติดตามไว้สำหรับท่านที่เข้ามาฟังกันใหม่ๆเราลงคลิปเมื่อไหร่อีกเราจะได้มาพบกัน ขอขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้วจงมีความสุขคิดอะไรทำอะไรให้ได้ดั่งใจที่ท่านต้องการขอให้ท่านอายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี